สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมจะมาแนะนำนะคะใครที่หารถกระบะนะคะราคาไม่แพงนะเรามาแนะนำนะคะตัวนี้น้องใหม่ของที่ร้านเราเลยนะคะเป็น NISSAN NAVARA นะคะคุณผู้ชมตัวนี้นะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะนาวาร่าสีดำจะเป็น Open Cab นะคะสำหรับคันนี้นะนี่ใครที่หาจะเป็น สองจุดห้า ตัว เอส แอล นะคะคุณผู้ชมสีดำใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานนะคะตัว เอส แอล นะจากค่ายนิสสันนะคะราคาไม่แพงบอกเลยออปชั่นได้จัดเต็มแน่นอนนะคะอ่ะคันนี้นะคะคุณผู้ชมนี่สวยมากให้ดูนะคะล้อแม็กนะภายในเขาสวยไม่ช้ำเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะนี่สวยมากใครที่หาอยู่นะคะคุณผู้ชมมาดูที่ร้านสหยานยนต์ของเราได้นะคะคุณผู้ชมเป็นหน้าใหม่โฉมใหม่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะมาเดี๋ยวมาดูนะคะข้างในเนาะนี่เดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมดูนะอ่ะนี่เลยสำหรับเลขไมล์นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูไมล์เลยตัวนี้นะคะไมล์วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน โลนะคะ สองหมื่นสองพัน โลตัว เอส แอล ตัวนี้จะมีจอ ดี วี ดี ให้ด้วยนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะคุณผู้ชมสำหรับเบาะเขาตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเบาะผ้าเนาะอันนี้จะเป็นนี่เลยอันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชมค่ะกระจกปรับไฟฟ้านะอันนี้ภายในแคปนะคะคุณผู้ชมไม่ช้ำเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ใครที่หาอยู่นะคะตัว เอส แอล ได้ล้อแม็กไปใช้ด้วยนะคะคุณผู้ชมอ่าตัวนี้ไม่มีกล้องหลังนะคะคุณผู้ชมค่ะรถกระบะสีดำสวยงามมากนะคะไม่วิ่งมาเพียง สองพัน โลเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะนี่ให้ดูเลยนะคะเห็นไหมคุณผู้ชมไม่ช้ำเลยนะคะ Airbag เอ บี เอส ครบพร้อมครบนะคะจอเป็นจอ ดี วี ดี นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะสำหรับคันนี้เบาะเขาเห็นไหมคะคุณผู้ชมภายในแคปก็กว้างนะคะคุณผู้ชมสภาพดีมากนะคะอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะมาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะคะอ่าเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะนี่สำหรับตัวเครื่องนะคะคุณผู้ชมตัวนี้นะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะเดิมๆสวยมากนะคะสภาพห้องเครื่องนะใครที่หาอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะอ่ะราคานะคะตัว NISSAN NAVARA เนาะจะเป็น Open Cab นะคะ สองจุดห้า ตัว เอส แอล สีดำเกียร์ธรรมดาเนาะราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าคนไหนที่สนใจนะมาหาเราได้นะคะร้านเราเปิดทุกวันหรือว่านะคะสามารถนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะมาหาเราไม่ได้ก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยฟรีทั้งค่าจัดฟรีทั้งค่าบริการนะคะฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ